พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการถล่มตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลาง ด้วยการเปิดรถใหม่พร้อมกันทีเดียว 5 รุ่น ซึ่งก็ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X 3 รุ่นในตระกูลของ 500 ซีรีส์ รุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 ก็คือ CBR 650R และ CB 650R เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 ซีซี รุ่นยอดนิยมของคนไทยในขณะนี้ การเปิดตัว 5 รุ่นพร้อมกันนั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับ Honda ในตลาดโลก ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว Honda เปิดตัว CBR 500R CB 500F และ CB 500X พร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น ถัดมาอีก 1 ปี Honda ก็เปิดตัว CBR 650F และ CB 650F พร้อมกัน 2 รุ่น นั่นคือเจเนอเรชันแรกของทั้ง 2 ตระกูล ถัดมาอีก 3 ปีก็มีการเปิดตัวเจนที่ 2 ของ CBR 500R CB 500F และ CB 500X รวมถึงเจนที่ 2 ของ CBR 650F และ CB 650F และอีก 3 ปีต่อมาก็คือวันนี้ Honda ได้มีการเปิดตัว 500 Series ทั้ง 3 โมเดลพร้อมกัน เป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของตระกูล แต่ว่าการเปิดตัวของ CBR 650R และ CB 650R ในครั้งนี้ นับเป็นเจนที่ 3 ที่ห่างจากเจนที่ 2 เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเปิดตัวครั้งนี้จึงเป็นการเปิดตัวชนกันทีเดียว 5 รุ่นในตระกูลบิ๊กไบค์ขนาดกลางของ Honda ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเร่งเปิดตัวของ CBR 650R และ CB 650R ในครั้งนี้ มีสาเหตุมาจากอะไรนั้นไม่อาจทราบได้ในขณะนี้ แต่ก็เชื่อว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วจะมีการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 5 รุ่นเพื่ออะไร แม้แต่ผู้บริหาร Honda ในเมืองไทยหลายคนนะครับยังไม่ทราบว่า Honda จะมีการเปิดตัว CBR 650R พร้อมกันกับ CB 650R ส่วนใหญ่แล้วจะทราบเพียง CB 650R รุ่นเดียวเท่านั้น น่าจะมีผู้บริหารระดับสูงของ Honda ไม่ถึง 4 คนที่จะรู้ว่า CBR 650R จะเปิดตัวพร้อมกันกับ CB 650R ในครั้งนี้ ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้เป็นเวลา 1 เดือน ผู้บริหารหลายคนยังมีคำถามเกิดขึ้นว่าจะตั้งราคาระหว่าง CB 650R รุ่นใหม่ และ CB 650F รุ่นเก่ากันอย่างไรดี จะมีส่วนต่างกันกี่พันกี่หมื่นบาท อย่างไรก็ตาม การเปิดตัว CBR 650R และ CB 650R ในครั้งนี้ จะเป็นการเปิดตัวเข้ามาทดแทนตลาดของ CBR 650F และ CB 650F อย่างแน่นอน 100% ครับ รูปโฉมดีไซน์ของ CBR 650R ในครั้งนี้ ก็เป็นการนำรูปโฉมของ CBR 1000 RR มาปรับไซส์ย่อส่วน ใส่เข้าไปในโครงสร้างของ CBR 650F เดิม ขณะที่ CB 650R นั้นเป็นแนวทางของ Neo Sport Cafe ไฟหน้าทรงกลม เหมือนกันกับรุ่นพี่อย่าง CB 1000R และรุ่นน้อง CB 300 CB 250 CB 150 และ CB 125R จุดเด่นที่หลายคนอยากได้เป็นอย่างมากก็คือ upside down หน้าของโชว่าขนาดแกน 41 มิลลิเมตรรวมถึงดิสเบรกหน้า Radial Mount 4ลูกสูบต่อข้าง เดิมมีเพียง 2 ลูกสูบเท่านั้น ซึ่งจะให้พลังเบรกที่สูงกว่าเดิมอย่างมากมายทีเดียว เครื่องยนต์พื้นฐานเดิมในแบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตร 649 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดเพิ่มขึ้น 11.6 ต่อ 1 เดิม 11.4 ต่อ 1 มีการปรับปรุงชุดฝาสูบใหม่ ด้วยการปาดฝาให้บางลงเล็กน้อย รวมถึงการขยายช่อง port ไอเสีย หรือว่าปากท่อไอเสียให้มีขนาดกว้างมากขึ้น และการปรับเซต ID ใหม่ทั้งหมด ให้พลังแรงม้าสูงสุดที่ 95.2 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ CBR 650F รุ่นเดิมนั้นทำได้ 89.8 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้านั้นเพิ่มขึ้นสูงถึง 5.4 แรงม้า และมีรอบทำงานที่สูงขึ้น 1,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 64 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที เดิมนั้นทำได้ 64 นิวตันเมตรเท่ากันแต่ว่ารอบต่ำกว่า 8,000 รอบต่อนาทีเท่านั้น รุ่นใหม่นี้มี Assist and Slipper Clutch ที่หลายคนอยากได้ ช่วยลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะลดเกียร์ลงต่ำ ผู้ขับขี่ที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะตกใจง่าย เสียจังหวะในการเข้าเกียร์ได้ เพราะฉะนั้น Slipper Clutch จะช่วยให้การขับขี่นั้นนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้น สรุปก็คือว่าเครื่องยนต์ชุดใหม่นี้มีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่า 5%น้ำหนักตัวรถลดลงถึง 6 กิโลกรัม โดยมีการออกแบบเฟรมใหม่ เฟรมใหม่ที่ว่านี้น้ำหนักลดลง 1.9 กิโลกรัม โดยตำแหน่งท่านั่งของ CBR 650R นั้นแฮนด์จับโช้คอัพใต้แผงคอ โดยมีการออกแบบให้ยื่นไปข้างหน้า 13 มิลลิเมตร ต่ำลง 8 มิลลิเมตร ส่งผลให้โดยรวมนั้นต้องโน้มตัวไปข้างหน้าประมาณ 30 มิลลิเมตร พักเท้ามีการปรับถอยหลัง 3 มิลลิเมตร และสูงขึ้น 6 มิลลิเมตร เบาะนั่งตำแหน่งเดิมครับ 810 มิลลิเมตร เท่าเดิม ก็จะเห็นว่านะครับในส่วนของ CBR 650R นั้นจะมีตำแหน่งท่านั่งที่เป็น sport racing มากขึ้น แต่ว่าไม่ถึงขั้น Race Replica อย่างที่เป็นในรุ่นของ CBR 600 R ที่มีท่าก้มหมอบขี่มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป ในส่วนของ CB 650R Neo Sport Cafe นั้นท่านั่งก็แบบสบายๆครับ หลังตรง แฮนด์กว้างๆ เน้นขับขี่สบายๆในเขตเมือง ใช้งานก็ได้ ขี่เที่ยวก็ดี CB 650R นั้นใช้เครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ CBR 650R 4 สูบเรียง 650 cc ให้พลังแรงม้าสูงสุด 95.2 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที upside down หน้าชุดเดียวกันนะครับของโชว่า 41 มิลลิเมตรโช้คอัพหลังเดียวปรับสปริง preload ได้ ดิสเบรกหน้า4ลูกสูบต่อข้างแบบ Radial Mount ให้ความประหยัดน้ำเชื้อเพลิงอยู่ที่ 20.4 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นใหม่นี้ยังคงมีระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control ควบคุมแรงบิดของรถมอเตอร์ไซค์ให้สามารถ control ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ก่อนหน้านี้ผมได้คาดการณ์ว่า CBR 650R นั้นจะเปิดตัวในปีหน้า แต่ว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda นั้นต้องถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของ Honda ในตลาดโลกรวมถึงเมืองไทยของเราที่มีการถล่มตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลางพร้อมกันทีเดียวถึง 5 รุ่น จากนี้ไปเราต้องมาลุ้นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda ในเมืองไทยที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึงว่าจะวางราคาไว้เท่าไหร่ทั้งหมด 5 รุ่นที่ได้กล่าวมา ติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับ